ทุกคนคิดว่าสวยไหม เราคิดว่ามันไม่สวยนะ เพราะปกติก่อนที่เราวาดมามันจะเชี่ยกว่านี้อีก นี่ แล้วก็นี่เพื่อนเราว่าไง งานพัง อันนี้ก็ร่างว่าอยู่ยังไม่เสร็จ จบ ไปพร้อมกับน้องซาโทริ โค โคโค โคเมจิเหรอ งั้นแสดงว่าก็ต้องเป็น พี่ของ เพ เค งั้นเราพิมพ์ไปภาคที่น้องอยู่ก็ได้ น้องอยู่ภาค 11 Extra Stage นี่ ใครวะ นี่ไง เนี่ยน้อง ใช่ไหมวะ ปล่อยหัวใจอย่างนี้น่าจะใช่ นี่ไงจริงด้วย รอตรงที่มันเปลี่ยน spell card ก่อน ให้เปลี่ยนสักทีวะ โอเค เดี๋ยวเขาสู้เสร็จกัน นี่เลมูนี่ไทเอใช่ไหม เดี๋ยวเร็วเกินเดี๋ยว เตรียมกด spacebar นี่ จำชื่อน้องไม่ได้ แต่เนี่ย อันนี้เป็นแบบปิดนะ อีกคนเขาเป็นแบบเปิดใช่ไหม อันใจจำชื่อไม่ได้ นี่ โค ชิ โคเมจิเหรอ กูอ่านไม่ออก เดี๋ยวเฟนเดอร์นี่ เอาจริงๆแล้วกะว่าจะไปโหลดโตโฮ6อยู่นะ เพราะว่ามีน้องเฟนเดอร์นักเฟนเดอร์เป็นแวมไพร์นะ แรงบันดาลใจการสร้างมาก็ได้มาจากเฟนเดอร์นี่แหละ แรงบันดาลใจสร้างมาเราได้มาจากตัวนี้ แป๊บปรับแสงให้มันนี่ก่อน อ่ะเงี้ยได้แหละได้มาจากน้องคนนี้ สังเกตปีกดีปีกมันจะเป็น rainbow ใช่ไหม แต่ในการใช้ทำไม่ได้ เนี่ยปีกจะเป็นเงี้ย แป๊บ เนี่ย ลืมบอกนะน้องมีโหมดบ้าครั้งจริงๆน้องเป็นโรคประสาทหลอนกับอะไรสักอย่าง เนี่ย ปีกเป็นแบบนี้ มันจะเป็นเหมือนไม้กันอะไรสักอย่างออกมา เนี่ย เสื้อเต็มๆไปแบบเนี้ย คาวาอี้ ลืมบอก ทุกคน นี่คือคำถามนะ ไม่รู้ว่าทำไมถึงเราคิดพูดมาในหัวได้คือ คล้ายๆรูเซียแหละ เดี๋ยวให้ดูว่ารูเซียคือใคร เดี๋ยว อายามินี่ ดักโซ ฮาตูชาเหรอ วัด เดี๋ยว ของใครวะเนี่ย เหมยลินนี่ หาช่องที่แปลไม่เจอ น่าจะไม่ดิ อะไรวะ แป๊บ ว่าแต่กูต้องหาอะไรวะ รูเซีย งั้นไปงี้ก็ได้ ตัว แล้วก็ยู ไอ้กูนี่เห็นอยู่ไหนวะ มันมีตัวอยู่ เฮด อารู แป๊บ โฮโลไลท์อ่ะ อยู่ไหนวะ ถ้าจะไม่ผิด VTuber คนนี้น่าจะเป็นคนรัสเซียนะ อยู่ไหน น่าจะช่องนี้
あ、もう始まってる。やばい。
เอาเพลงมีแอปเปิลมาหน่อยเนี่ย
あ、もう始まってる。やばい、みんなもう始まってる。
แป๊บ เสียง ช่องนี้มั้ง
何何？
อยู่ไหนวะ น่าจะช่องตื่นมาแปลหรือง่วงนอนนั่นแหละ แป๊บเปลี่ยนภาษาไทยก่อน ก็ งั้นเดี๋ยวเราหาเสร็จแล้วเดี๋ยวเราวันนี้ให้นะแป๊บสภาพเราแอบอู้ที่กำลังจะ เดี๋ยวให้ดูดีกว่าทุกคนเราเจอแต่คนที่ไปทานน้องรูเซีย นักสืบกกนแป๊บ
あー、かわいいね。かわいいね。
Control แล้วก็ C จากนั้นก็
あー、ね、薄い紫。
Control
あ、やっぱり。
Shift V นักสืบกกน ค้นหา นี่ไงเจอแล้ว อันนี้มารีนะ อันนี้
待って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 。
คนที่ทำให้เรารู้จักโตโฮด้วยอีกคน อันนี้ชีออน คลิปก่อนหน้านี้ อันนี้โคโค่ ลูกครึ่ง ญี่ปุ่นกับอเมริกา แต่เก่งเนี่ยมันเจ็บปวด ใครอยากดูก็ไปเขียนนี่เองนะ แป๊บ เขียนเลย วงเล็บแปลไทยยอดนักสืบ กกน.รูเซียจัง
戸惑いなく来てたら。ええ、言ってくれる。これ、パンツと同じ色だから、この色で。待ってよ待ってよ、待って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 。あ、マリンでした。ありがとう。
เปกูล่าก็มาคู่ปราบกับมาเรียน อันนี้แฟน อันนี้โนเอลใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด อันนี้จำชื่อไม่ได้ ฮันชิหรือเปล่า อันนี้ลูน่า จบคลิป